แค่ 4 เดือน นางเอกดังคนนี้โกยรายได้ทะลุ 100 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสุดปังสำหรับหลิงหลิงคอง นางเอกสุดฮอตจากซีรีส์ใจซ่อนรัก ที่จับคู่เคมีสุดหวานกับออมกรณ์นภัสงานนี้ไม่เพียงแค่ซีรีส์แจ้งเกิดแบบปังๆ แต่หลังจากซีรีส์จบเพียง 4 เดือนกว่า เธอยังฟาดรายได้เดี่ยวในจีนแบบจุกๆ ล่าสุด Account Sunset บนแอป X รายงานว่า ภายในเวลาแค่ 4 เดือนหลิงหลิงทำรายได้จากงานเดี่ยวในจีนไปกว่า 21 ล้านหยวน ประมาณ 100 ล้านบาท และยังไม่นับรวมงานพรีเซนเตอร์คู่ หรือถ่ายนิตยสารเลยนะครับ งานนี้แฟนๆ ต่างร่วมยินดีกับความสำเร็จของสาวหลิงหลิง พร้อมยกให้เป็นนางเอกที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ ด้วยยอดงานแฟนมีตติ้งต่างประเทศ และโปรโมทสินค้าที่ทำเงินได้แบบรัวๆ แบบนี้เรียกได้ว่าของจริงไม่จกตา สาวหลิงหลิงไม่เพียงแต่สวย แต่ยังพกความเก่งแบบล้นๆ ใครไม่อวยก็ต้องยอมรับแล้วล่ะว่า เธอมาเพื่อครองบัลลังก์จริงๆ